สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พี่กุ้งมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเลือก ไม้ฟิโลเดนดรอนนะคะเบอร์รี่มาร์คนะคะ ตัวเบอร์รี่มาร์คเนี่ยค่ะจะมีความ ด่างของใบนะคะซึ่ง มันก็จะไม่ได้ด่างทุกใบนะคะเมื่อโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมี สลับเขียวขึ้นมาด้วยความว่าเขาเป็นไม้ข้อสั้นนะคะ เขาจะแตกยอดอ่อนแตกข้ออ่อนออกมามันก็จะมีความ มีเขียวมีด่างสลับกันไปทีนี้แล้วเราจะเลือก ไม้ที่เขาชำแบบไหนมาล่ะถ้าเกิดเราเลือกไม้ชำข้อนะ เดี๋ยวนี้มัน หาซื้อได้ง่ายแล้วเนาะแล้วก็ราคาก็จับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ตัวไม้ชำข้อถ้าพี่กุ้งจะแนะนำเนาะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยพี่กุ้งซื้อมาเพิ่งได้มาจากตลาดนัดสิงห์บุรีนะคะ อันนี้ใบใหม่ ออกมา ด่างสวยเลยทีเดียวเชียวนะคะดูความลายของเขานะ ทีนี้พี่ให้เลือกดูตรงนี้ค่ะวิธีดูว่าเราจะได้ไม้ที่มีโอกาสด่างสูงก็คือ ให้เราดูที่ก้านไม้ด่างทั่วไปนะคะเราก็จะดู ง่ายๆว่าถ้ามันจะมีความด่างเปอร์เซ็นต์การที่ใบใหม่ออกมาแล้วด่างก็คือให้ดูที่ตัวก้านเขา เนี่ยค่ะที่พี่กุ้งเลือกตัวนี้คือเนี่ยเราเห็นแล้วว่าหลอดใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความด่างมีเส้นๆขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างตัวนี้พี่กุ้งเลือกมาเพราะว่า ความด่างค่อนข้างชัดเจนขึ้นคือด่างที่เขาเรียกกันนะคะว่าด่างลงก้านนะดูแบบนี้นะคะ ดูที่ก้านเขาแบบนี้แล้วเนี่ยหลอดใหม่ที่ขึ้นมานะ ยอดใหม่ที่กำลังจะแทงมาก็มีความด่าง ใบนี้ก็ด่างจากก้านขึ้นมาเลยเห็นไหมมันเลยได้ใบนี้มา แล้วก็แต่ทีนี้ด้วยความว่า วันนั้นที่พี่กุ้งไปเลือกก็มีหลากหลายกระถางนะก็เลือกอยู่นานเอาไงดีว่าด้วยความว่าเราเป็นคนชอบมาลุ้นมาศึกษานะตัวเนี้ยเท่าที่เห็นคือเราเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมีโอกาสด่าง ไหมวะเราเอามาลุ้นอีกทีอะว่ามันดูแล้วมันมีโอกาสด่างไงเพราะว่าก้านมันด่างเหมือนตัวนี้เลยแต่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยไอ้กิ่งเนี้ย เนี่ยมันมีใบเนี้ย แตกออกมาเขียวปีเลย ไล่ขึ้นมาเขียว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 แน่นอนนั่นไงใบเขียวปีมาเลยเนาะ ซึ่ง ถ้าตัวที่มันด่างอ่ะก้านมันด่างเห็นตัวนี้ไหมเห็นตัวข้างในไหม หันทางไหนดีอุ้ยหันทางไหนดีวะ พี่กุ้งพยายามล่อลากเขาไว้อ่ะใส่เหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะเนี่ยถ้าให้ดูจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไอกิ่งข้างในกิ่งเนี้ยนะ เนี่ยถ้ามันด่างก้านมันจะด่างแบบนี้เลยนะเพื่อนๆซึ่งถ้าก้านด่างแบบเนี้ยใบ มันก็จะด่างมีความด่างแต่ด่างมากด่างน้อยแล้วแต่เขานะคะ แล้วแต่เขาจะจัดสรรเลยแต่ด่างแน่นอนเนี่ยก้านใบถ้าดูดีๆจะเห็นเลยว่ามันเป็นริ้ว เป็นริ้วขาวๆแบบนี้เลยนะเนี่ยมีความ ขาวแบบนี้เลย อันนี้เขามาจาก ก้านนี้ไอยอดเนี้ยน่าจะมาจากกิ่งนี้นะมันอยู่ข้างใต้พี่ไม่ได้แงะดู แต่ขอโทษทีนะคะโยกไปโยกมาพี่กุ้งไว้บนนี้ให้มันสูงไง เนี่ย เห็นไหมมีให้ดูความแตกต่างอันนี้คือด่างแน่นอนแต่ตัวนี้เขียว ใบก็เขียว ใบก็เขียวเลย แต่สังเกตยังไงรู้ไหม ขนาดอันเนี้ย มันมาจาก ตรงเนี้ยมันกิ่งด่างใช่ไหม แต่มันสามารถที่พี่กุ้งบอกอะว่ามันพอมันแตกออกมาเป็นอีกกิ่งหนึ่งมีอีกหลอดหนึ่งขึ้นมามันมีโอกาสที่มันจะไม่ด่าง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเบอร์รี่มาร์กเนี่ยมันจะมีความกลับไปกลับมาของความ จะเรียกว่ามันไม่นิ่งไหมพี่ก็ ไม่เรียกอย่างนั้นดีกว่าเนาะพี่ว่าโดยธรรมชาติเขาก็จะมีความกลับไปกลับมาของไม้ด่างนะคือกลับไปคือมากลับไปกลับมาก็คือเดี๋ยวด่างเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวด่างเดี๋ยวเขียวเขาก็จะเลยมีวิธีการ ตัดไล่ตาด่างนะคะตัวไหนเขียวก็ตัดออกถ้าคนที่เขาไม่อยากให้ไม่มีใบเขียวเยอะเขาก็จะตัดชึบตรงนี้ออกทีนี้พี่กุ้งเอาตัวนี้มาเพื่อจะมาลุ้นว่าอันเนี้ยที่พี่เราวิเคราะห์ พินิจพิเคราะห์ว่าตัวเนี้ยมันจะด่างไหมคือจะมาลุ้นกิ่งนี้กันเพราะอันนี้ออกมาเขียว นะตัวนี้ออกมาไปเขียวอันนี้เดี๋ยวมาลุ้นว่าด่างไหม ที่เอามาเพราะเห็นว่าก้านนี้ด้วยแหละก้านนี้มัน มีความด่างชัด ก้านใหญ่ ชัดนะเลือกความใหญ่ของ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีสารอาหารที่ดีเพราะว่าดูข้อเขาน่าจะมีอายุเพราะมันใหญ่ไง พี่ไม่ได้เลือกข้อเล็กๆมาอันนี้ไม้วางข้อนะ แล้วก็อันเนี้ยก็ ดูนะ อันนี้ก็เนี่ย เห็นไหมมีลายเส้นๆขาวๆอันนี้เขาเรียกว่าด่างลงก้านอันนี้ก็ด่างมาละอันนี้ด่างมาละ แสดงว่าข้อนี้มีโอกาสด่าง 100% เรียก 100% ไม่ได้อย่างที่บอกนะมันมีโอกาสกลับไปกลับมาเหมือนตัวเนี้ย หรือเราจะขุดให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันมาจากข้อเดียวกันไหมข้อเดียวกันแหละ มาจากข้อเดียวกันแต่แตกออกมา เป็นตัวนี้ด่าง อันนี้ ก้านนี้ก็ด่างแต่ก้านนี้เขียว นะวิธีดูนะคะเพื่อนๆก็เลือก ถ้ามีโอกาสได้ไปเดินตลาดไงน้องๆก็ส่องเลย เฮ้ยก้านนี้มันเขียวเว้ยหรือว่ามันขึ้นมาเป็นฟอร์มกอแล้วเขาขายเดี๋ยวนี้ขายเป็นกอแล้วไงเพราะไอ้ตัวนี้มันแตกยอดเก่งแตกกอใหม่เก่งมากเร็วมากอันนี้พี่เพิ่งได้มาอาทิตย์เดียวนะก็น้องก็ดูว่ามัน มีก้านมันมีหน่อเอ้ยเขาเรียกอะไรวะ มันมี นั่นแหละมีก้านที่มันมีความด่างๆอ่ะเยอะเยอะไหมอะไรไหมอย่างนี้นะให้เลือกแบบนี้ถ้าเห็นมันขึ้นมามีใบด่าง มันมีใบด่างเยอะเลยแต่มาดูที่ก้านเฮ้ยมันเขียวโอ้ยมันลายมันไม่มีลายเท่าไหร่เว้ยก็ มีจะบอกว่ามันก็จะมีโอกาสที่มันจะเขียวแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้พี่ก็ไม่ได้ตัดทิ้งอ่ะเดี๋ยวจะรอดูยอดนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะรอดูยอดนี้ทีนี้จะบอกว่าก่อนหน้านั้นนะพี่กุ้งก็ลองดูเห็นเขาบอกว่าไอตัวเบอร์รี่มาร์กอะความด่างเขามันจะมีกลับไปกลับมาอันนี้คือตัวแรกของพี่ที่ซื้อมาอันนี้ F มา F เอฟมาจากห้องขายต้นไม้ออนไลน์ อันเนี้ยซื้อมาตอนนั้นราคามันลงมาละใบไม่ถึงพันเนาะ อันเนี้ยซื้อมาใบแรกเลย ได้มา1ใบกับ1หลอดอะ อันนี้ก็จะมีความด่างแค่นี้พี่ก็เอามาลุ้นไงแต่ตอนนั้นซื้อออนไลน์เราก็ไม่ได้ถามหาไม่ได้ขอดูว่า ตัวก้านอะมันจะด่างไหมถ้าบางคนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาก็จะบอกเลยว่า ก้านด่างครับนู่นนี่นั่นแต่ตอนนั้นเราซื้อแรกๆเนาะเราก็ไม่ได้ถามเราก็ซื้อราคาแบบ ไม่ได้แพงมากเราก็เลยไม่ได้ถามอะไรเราก็เอามาลุ้นเอามาศึกษาเนี่ยมีความด่างอยู่แค่นี้เราก็ลุ้นว่า มันมีความด่างมันมีเชื้อด่างละเผื่อมันมีโอกาสที่มันจะ กลับมาด่างอีกนี่มาดูสิเป็นไงล่ะ เขียวปีทั้งต้น <laughs> ตอนซื้อมา ก็ สั่งมาเขาก็มาส่งก็เห็นแล้วว่าก้านมันเขียว ก้านมันเขียวปีมาเลยอ่ะเขียวมาเลยอ่ะเขียวแบบเนี้ย พอเขียวปุ๊บแล้วมันจะมีโอกาสไหมวะ มีใครรู้มั่งไหมคะว่า ถ้าซื้อมาก้านเขียวๆอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสมาแบบ เวลาเนี่ยแตกมาอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสลายไหมอะไรเงี้ยอันนี้พี่ก็พยายามแหวกดูแล้วนะก็ยังไม่เห็นมีลายๆเหมือนอย่างนี้นะ อันนี้ก็พยายามดูอยู่ อันนี้เขาก็เป็นไม้วางข้อเหมือนกันเขาก็น่าจะตัดไล่ตามมาแล้วก็มาขายถูกๆอะไรเงี้ยพี่ก็ เอามาศึกษาดู <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาชัวร์ถ้าจะซื้อว่าเห็นเขาด่างน้อยๆอย่างเงี้ย ถ้าจะเอาชัวร์นะให้ขอดูที่ก้านเขาเลยว่ามันด่างไหมแต่ถ้าเขียวมาแบบพี่กุ้งแบบตัวแรกต้นแรกเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสด่าง จะ ลำไรนิดนึงนะเพราะตอนนี้เขียวทั้งต้นเลย <laughs> หนอนกินด้วย จะบอกว่าเขียวทั้งต้นเลย ยังไม่เจอนะนี่ขนาดออกมาใหม่ก็ยังเขียวเหมือนเดิม ก็จะเลี้ยงเอาไว้ศึกษาดูนะคะตัวนี้ ก็เลี้ยงไว้แหละซื้อมาแล้ว เขียวแม่ก็รักอ่ะ พยายามแหวกๆอยู่อุ้ย หลุดลาย เนี่ยแหละ เขียวนะให้ดูยังไงก็เขียวอยู่ ทำหลุดใบหนึ่งเลย โอเค นะพูดเยอะเลยให้ดูเลยนะ ต้องด่างแบบนี้นะพี่กุ้งทวนอีกรอบนึง ให้ดูชัดๆเลยนะ ด่างลงก้านนี่ที่เขาบอกว่าด่างลงก้านมันเป็นแบบนี้นี่เอง ถ้ามันจะด่างมันก็ต้องด่างตั้งแต่ก้านเลยเห็นยัง แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูหน่อนี้มาดู กิ่งนี้หลอดนี้กับหลอดนี้กันว่ามีโอกาสด่างสูงไหมเพราะมันจะเป็นเหมือนตัวนี้ไหมตัวนี้มันเขียว เนาะไว้อัปเดตใหม่ละกันนะเพื่อนๆนะ ไปแล้ว แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ